ทำในสิ่งที่ดีก็คือชีวิตนี้สิ่งที่เราจะเลือกทำก็คือจะทำแต่สิ่งที่ดี คือสิ่งไหนมันดีเราทำไปเลยครับผม นั่นแหละคือคุณงามความดีของเราสิ่งไหนมันชั่วหรือเรารู้ว่ามันไม่ดีเราก็พยายามอย่าไปทำอันนี้แหละครับคือการใช้ชีวิต เข้าใจชีวิตที่แท้จริงนะครับผมเมื่อเราคนที่จะเข้าใจชีวิตที่แท้จริงก็คนที่ ใกล้จะตายแล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนตอนนั้นแหละคุณจะเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางกับทุกๆสิ่งที่เข้ามาในชีวิตได้ นะครับ สำหรับผมนี้เรื่องนี้สอนให้ผมได้ปล่อยวางกับทุกเรื่องราว กับชีวิตของเราทุกๆอย่างก็คือเรามีชีวิตรอดกันมาทุกวันนี้ยิ่งทำให้ผมนั้นยิ่งขอบคุณ ยิ่งขอบคุณ กับทุกเรื่องราวที่เกิดมาทั้งสิ่งที่ดีหรือไม่ดีที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเป็นเหมือนว่าเป็นการ ช่วยให้เรานั้นได้ฝึกจิต ในการปล่อยวางไม่ โกรธเกลียดไม่อาฆาตพยาบาทในทุกๆสิ่งที่เข้ามาใครจะทำอะไรเราก็เป็นเรื่องของเขาเขาจะทำก็ให้เขาทำไปแต่ว่าของเรานี้พยายามประคองจิตประคองใจของเราในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ